ประวัติหลวงพ่อเทียมวัดกษัตราธิราช ตำบลบ้านป้อม อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พระวิสุทธาจารย์เถร หลวงพ่อเทียมสิริปัญโญ หนึ่งในพระเถราจารย์ดังแห่งกรุงเก่า วิชาเด่นตะกรุด มหาระงับคงกระพันคลาดแคล้วแห่งวัดกษัตราธิราชวรวิหาร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลวงพ่อเทียมวัดกษัตราธิราช พระนครศรีอยุธยา เป็นเกจิอาจารย์ที่แม้แต่หลวงพ่อกวยชุตินธโร วัดโฆสิตาราม ชัยนาทยังให้ความเคารพนับถือ ตะกรุดหลวงพ่อเทียมหรือเหรียญวัตถุมงคล มีชื่อเสียงในด้านอยู่ยงคงกระพัน แคล้วคลาดปลอดภัยจนเป็นที่ประจักษ์แก่คณะศิษย์ที่ให้ความเลื่อมใสศรัทธาโดยเฉพาะ ตะกรุดมหาระงับวัดกษัตราธิราชเป็นที่โด่งดังมาก ชาติภูมิ หลวงพ่อเทียมสิริปัญโญ วัดกษัตราธิราชวรวิหารมีนามเดิมว่า เทียม นามสกุล หาเรือนศรี เกิดเมื่อวันเสาร์ ขึ้นสามค่ำเดือนอ้ายปีมะโรงตรงกับวันที่ สิบ ธันวาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ในรัชกาลที่ห้า ณ ตำบลบ้านป้อมหมู่ที่ เจ็ด อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา บิดาชื่อ นายสุน มารดาชื่อ นางเลียบ ประกอบอาชีพเป็นชาวนา การศึกษาเบื้องต้น เมื่ออายุประมาณสิบปีบิดามารดาได้นำท่านมาฝากไว้ณวัดกษัตราธิราชเรียนหนังสือกขกับพระภิกษุมอญผู้เป็นน้าชายเมื่อพระภิกษุม่อนลาสิกขาท่านก็คงอยู่เรียนหนังสือต่อไปโดยเป็นศิษย์ของอาจารย์ปิ่นให้ช่วยสอนหนังสือให้ในขณะเดียวกันก็ได้ศึกษาความรู้ทางด้านวิชาช่างเขียนช่างแกะสลักไปด้วยจากนั้นก็เป็นศิษย์ของอาจารย์จันเรียนภาษาขอมจนถึงอายุ สิบห้าถึงสิบหก ปีจึงได้ออกจากวัดเพื่อช่วยทางครอบครัวซึ่งประกอบอาชีพทำนา ผู้ใฝ่ในการศึกษาขณะที่ช่วยบิดามารดาประกอบอาชีพได้ เริ่มเรียนวิชาไสยศาสตร์แบบลบผงลงยันต์กับอาจารย์ทรัพย์ผู้เป็นลุงและนายสุนผู้เป็นบิดาพร้อมกับเรียนวิชาธาตุกสิณกับนายเงินผู้เป็นอาเมื่อเรียนธาตุกสิณเป็นแนวทางแล้วได้เรียนวิชาการแขนงอื่นๆอีกหลายสาขาเช่นการประดับตกแต่งเรียนช่างก่อสร้างช่างปูนช่างไม้วิชากระบี่กระบองและกลองแขกคู่เป่าปี่ชวาเมื่อเรียนสำเร็จแล้วได้ออกไปแสดงตามสถานที่ต่างๆเช่นในงานสำคัญต่างๆในจังหวัดเช่นงานพระราชทานผ้าพระ กฐินณวัดสุวรรณดาราราม วัดเสนาสนาราม วัดศาลาปูน วัดตูม และอื่นๆ และได้เรียนวิชากระบี่กระบองเพิ่มเติมจากนายเขียวบ้านห่อหมก อำเภอบางไทร ในระยะเวลาที่ว่างงานก็ได้ใช้วิชาที่เล่าเรียนมานำไปประกอบอาชีพ เช่น รับจ้างเป็นช่างงานไม้ พอว่างจากงานไม้ก็ฝึกหัดแกะสลักหนังใหญ่ เมื่อหัดแกะได้ตามสมควรก็เริ่มออกแสดงเป็นครั้งคราว ต่อมาเมื่ออายุ ยี่สิบ ปี ท่านได้อุปสมบทตูนพัทธสีมาวัดกษัตราธิราชเมื่อวันศุกร์ขึ้นสี่ค่ำเดือนแปดปีชวดตรงกับวันที่ หก กรกฎาคม พศสองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีพระครูวิญญานุวัติคุณ มากอินทโชติ เจ้าอาวาสวัดกษัตราธิราชเป็นพระอุปัชฌายะ พระสมุหล่ำวัดกษัตราธิราชเป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระอาจารย์ทองดีวัดพระงามเป็นพระอนุสาวนาจารย์ได้รับฉายาว่า สิริปัญโญ เมื่ออุปสมบทแล้วได้ศึกษาพระปริยัติธรรมณสำนักเรียนวัดเสนาสนารามสองพรรษาและได้ศึกษากรรมฐานกับหลวงพ่อศรี วัดสนามชัยและอาจารย์จาบวัดโบสถ์อำเภอมหาราชศึกษากับอาจารย์เหม่งวัดประดู่ทรงธรรมครั้นพรรษาที่สามไปศึกษาวิปัสสนากรรมฐานกับหลวงพ่อม่วงวัดโบสถ์และวกลับมาอยู่ณวัดประดู่ทรงธรรมอีกครั้งเพื่อศึกษาวิชาสมถะฝ่ายกสิณสิบอนุสติสิบยุคนหกจงกรมพร้อมด้วยเริ่มเรียนวิทยาคมต่างๆเช่นเป่าพ่น ปลุกกระสกลงเลขยันต์ตามตำรับวัดประดู่ทรงธรรมจนถึงพรรษาที่เก้าจึงกลับมาอยู่วัดกษัตราธิราชเนื่องจากพระครูวิญญานุวัติคุณ มากอินทโชติซึ่งเป็นอุปัชฌาย์ของท่านได้อาพาธหนักจึงได้มารับใช้สนองพระคุณของพระอุปัชฌาย์ การกลับมาครั้งนี้ของท่านท่านได้นำตำราพิชัยสงครามกับตำรามหาระงับพิสดารรวมถึงตำราเลขยันต์อื่นๆติดตัวมาด้วยจนกระทั่งจากพระครูวิญญานุวัติคุณ มรณภาพเมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคม พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หลังจากจัดการศพของท่านจากพระครูวิญญา นุวัติคุณเสร็จแล้วจึงเดินทางไปศึกษากรรมฐานณวัดวรนาถบรรพต วัดเขากบ จังหวัดนครสวรรค์เมื่อศึกษาสำเร็จได้ตามที่ท่านตั้งใจแล้ว ท่านจึงเดินทางกลับมายังวัดกษัตราธิราช ตามเดิมท่านเป็นลูกศิษย์ของ กงจาบ ฆราวาสจอมขมังเวทยุคเก่าสายวัดประดู่ ทรงธรรมซึ่ง กงจาบท่านนี้ยังเป็นครูบาอาจารย์ของหลวงพ่อเทียมวัดกษัตราหลวงพ่อแทนและหลวงพ่อกี่วัดหูช้าง พระเกจิอาจารย์ทั้งสามรูปนี้มักได้รับนิมนต์เชิญให้ไปร่วมพิธีมหาพุทธาภิเษกอธิษฐานจิตปลุกเสกวัตถุมงคลอยู่เป็นประจำโดยหลวงพ่อแทนหลวงพ่อเทียมและหลวงพ่อกี้คือสามพระเกจิอาจารย์สายวัดประดู่ทรงธรรมผู้จารแผ่นชนวนยันหลอมไม่ละลายในเบ้าหลอมชนวนยันในพิธีวัดประสาทเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหก เป็นที่ฮือฮาและโด่งดังมากในสมัยนั้น นั่นแสดงถึงความเข้มขลังมหายันอันศักดิ์สิทธิ์และความเข้มขลังแห่งพลังจิตของพระเกจิอาจารย์ทั้งสามรูปนี้หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามชัยนาทท่านยังให้ความเคารพนับถือ หลวงพ่อเทียมวัดกษัตราธิราช รับตำแหน่งเจ้าอาวาส หลังจากที่ตำแหน่งเจ้าอาวาสว่างลงโดยอย่างลงเดยพระมหาสินนันโทลาสิกขาบทเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม พระครูไพจิตรวิหารการ บัวศรีละโสภโน จากวัดประดู่ทรงธรรมได้ดำรงตำแหน่งเจ้าวาดสืบต่อตั้งแต่ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ จนถึง พ.ศ. สองพันห้าร้อยเก้าสิบหก พระครูไพจิตร วิหารการได้ลาออกจากตำแหน่งเจ้าอาวาสทางคณะสงฆ์จึงเห็นสมควรแต่งตั้งให้ หลวงพ่อเทียมซึ่งในขณะนั้นท่านดำรงสมณศักดิ์ พระใบฎีการักษาการแทน จนกระทั่งได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดกษัตราธิราชในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก สมณศักดิ์และตำแหน่งหน้าที่ ในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ เป็นพระใบฎีกาฐานานุกรมของพระครูวิญญานุวัติคุณ มาก ในตำแหน่งเจ้าคณะอำเภอบางบาน ในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก เป็นเจ้าอาวาสวัดกษัตราธิราช ในปีวันที่ ห้า ธันวาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยแปด เป็นพระครูสัญญาบัตรที่พระครูพิพิธวิหารการเจ้าอาวาสวัดราชชันตรี ในปีวันที่ สิบแปด สิงหาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยเก้า เป็นเจ้าคณะตำบลภูเขาทอง ในปีวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสอง เป็นพระอุปัชฌายะ ในปีวันที่ ห้า ธันวาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสี่ เป็นพระครูสัญญาบัตรเจ้าคณะตำบลชั้นโท ในปีวันที่ ห้า ธันวาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นเอกฝ่ายวิปัสสนาธุระ ในปีวันที่ สอง ธันวาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะที่พระวิสุทธาจารย์เถรฝ่ายวิปัสสนาธุระ อุปนิสัย ท่านเป็นพระเถระที่ฝักใฝ่อยู่ในวิปัสสนาธุระ และมั่นคงอยู่ในเพศพรหมจรรย์ตลอดชีวิตสมณท่านท่านตั้งอยู่ในพรหมวิหารธรรมให้ความคุ้นเคยเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับบุคคล ทุกชั้นวรรณะมิได้แสดงอาการอย่างใดอย่างหนึ่ง อันเป็นเหตุให้อาคันตุกะได้รับความหนักใจเพราะความที่ท่านเปี่ยมไปด้วยความเมตตากรุณานั่นเอง ท่านจึงต้องใช้สังขารอย่าลำบากตรากตรำเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่บุคคลผู้หันหน้ามาพึ่งโดยท่านมิได้คำนึงถึงความเหน็ดเหนื่อยไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อนไม่มีเวลาส่วนตัวกิจธุระนอกวัดก็มากขึ้นเป็นลำดับ เมื่อกลับมาถึงวัดก็ควรได้รับการพักผ่อน พอถึงกุฏิก็ต้องมีบุคคลมารอภพหมายจะให้ท่านช่วยแก้ปัญหาทุกข์ร้อนอยู่เป็นประจำด้วยช่วยแก้ปัญหาทุกข์ร้อนอยู่เป็นประจำวง ความเมตตาและกรุณาของท่านนี้เองจึงมีผู้ศรัทธาเลื่อมใสในท่านเป็นจำนวนมาก ท่านบำเพ็ญตนอยู่อย่างนี้ตลอดมาเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ความอบอุ่นร่มเย็นแก่ชาวบ้านและชาววัดตลอดมาไม่ว่าจะอยู่ใกล้หรือไกลเมื่อมาถึงหลวงพ่อแล้วย่อมได้รับความอนุเคราะห์โดยทั่งหน้ากันเป็นที่ซาบซึ้งใจยิ่งนัก พระนักพัฒนา นอกจากจะมีหน้าที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับบุคคลทุกชั้นวรรณะแล้วท่านต้องรับภาระอันหนักยิ่ง กล่าวคือการบูรณปฏิสังขรณ์ปูชนียวัตถุและถาวรวัตถุภายในวัดควบคู่กันไปปรากฏว่าท่านเอาใจใส่งานก่อสร้างมากถึงกับลงมือทำด้วยตนเอง จนกระทั่งทำด้วยตนเองไม่ได้ท่านจะคอยควบคุมดูแลสั่งการเพื่อให้งานนั้นๆเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและได้ผลดี ด้วยความที่ท่านต้องมีหน้าที่รับผิดชอบต่องานก่อสร้างนี้เองจึงเป็น เป็นเหตุให้ท่านเกิดอาพาธเป็นโรคอัมพาตขึ้นเมื่อประมาณกลางปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด จนท่านไม่สามารถจะไปไหนต่อไหนได้เหมือนแต่ก่อน แต่หลวงพ่อท่านห่วงงานยิ่งกว่าสุขภาพและสังขารตนเสียอีกทั้งนี้จะเห็นได้ว่าเมื่อท่านป่วยเป็นอัมพาตเดินไม่ได้ หลวงพ่อท่านก็นั่งรถเข็นให้พระภิกษุหรือสามเณรช่วยเข็นให้ท่านนั่งในตอนเช้าและตอนเย็นเพื่อตรวจตราดูความเรียบร้อยภายในวัดเป็นประจำวันโดยมิได้ย่อท้อสามารถควบคุมและตรวจตรา งานก่อสร้างได้จนงานนั้นๆสำเร็จเรียบร้อยหลายอยู่อย่างดังปรากฏแก่สายตาของพวกเราทั้งหลายขณะนี้แล้ว ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายตะกรุด ในวโรกาสเสด็จพระราชดำเนินทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้ากฐินส่วนพระองค์ณวัดศีลขันธาราม ตำบลอ่างแก้ว อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม พอศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ท่านจึงมอบให้พระสำรวยทิตปุญโญรองเจ้าอาวาสวัดกษัตราธิราชนำรูปจำลองของท่านพร้อมด้วยตะกรุดมหาระงับแบบพิสดารลงตามตำรับเดิมของวัดประดู่ทรงธรรมเป็นโลหะตะกั่วถักด้วยด้ายและลงรักปิดทองเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สอง เซนติเมตร ยาว สิบสอง นิ้วขึ้นทูลเกล้าถวายแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยมีหนังสือทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายด้วยตนเองไม่ได้เนื่องจากอาพาธด้วยโรคอัมพาตดังกล่าวแล้ว จากนั้นไม่นานทางวัดกษัตราธิราชก็ได้รับแจ้งจากผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาว่าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงทราบว่าเจ้าอาวาสวัด กษัตราธิราชอาพาธมีพระราชประสงค์จะนิมนต์ท่านเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลในกรุงเทพมหานครดังนั้นท่านจึงได้เดินทางเข้าไปรับการรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์โดยเป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเป็นเวลาหนึ่งเดือนพอดี อาการดีขึ้นโดยลำดับคณะแพทย์จึงอนุญาตให้กลับมาพักผ่อนที่วัดตามอัธยาศัยในการที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงมีพระเมตตาต่อท่านครั้งนี้นับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นพ้นหาที่สุดมิได้ ด้านวัตถุมงคล หลวงพ่อเทียมวัดกษัตราธิราชวัตถุมงคลที่ท่านได้จัดสร้างขึ้นเพื่อแจกเป็นส่วนใหญ่ ที่ได้รับความนิยมได้แก่ตะกรุดมหาระงับแบบพิสดารตำรับวัดประดู่ทรงธรรมและอื่นๆและเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อเทียมวัดกษัตราธิราชจัดสร้างในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหก ลักษณะเป็นเหรียญเสมาปั๊มข้างตัดแบบยุคเก่าด้านหน้าเหรียญรูปเหมือนหลวงพ่อที่ยมหันหน้าตรงครึ่งองค์ขอบกระหนกด้านบนมีหูเหรียญอักษรภายในระบุว่าหลวงพ่อเทียมวัดกษัตราธิราชด้านหลังเหรียญเป็นยันใบพัดโบราณล้อมด้วยอักขระด้านล่างยันจารึกชื่อวัดกษัตราธิราชเหรียญรุ่นดังกล่าวเป็นเหรียญที่มีพิธีการจัดสร้างดีรูปทรงสวย รูปหล่อโบราณเนื้อทองผสมชนวนยันรุ่นแรกปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยแปด จำนวน หนึ่งพัน องค์ใต้ฐานหลวงพ่อเทียมได้จารชื่อท่าน เทียม สร้างถวายโดยพระสมุห์อำพลวัดปราสาทบุญญาวาสกรุงเทพ ซึ่งพระสมุห์อำพลท่านได้เคารพนับถือหลวงพ่อเทียมมาก ในบุญญาอภินิหารที่แผ่นยันต์ของหลวงพ่อเทียมไม่หลอมละลายในพิธีที่วัดปราสาทปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหก เหรียญสิทธิมหาโชคตะกรุดมหาระงับตะกรุดมหาอำนาจตะกรุดรัตนมาลาเก้าดอกและวัตถุมงคลต่างๆอีกมากมาย หลายอย่าง ย้อนไปในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบ ยังสร้างเหรียญเตรียมไว้สำหรับงานศพตัวเองซึ่งแจกจ่าผู้มาร่วมทำบุญในวันพระราชทานเพลิง เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ มรณภาพ พระวิสุทธาจารย์เถร หลวงพ่อเทียมสิริ ปัญโญ วัดกษัตราธิราชวรวิหารท่านได้ถึงแก่มรณภาพด้วยอาการสงบเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง สิริอายุได้ เจ็ดสิบห้า ปี พรรษา ห้าสิบห้า เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ จึงจัดให้มีการพระราชทานเพลิงศพพระวิสุทธาจารย์เถร